ไปเรียน
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ครัวพี่ศิริก็จะพาเพื่อนๆเข้าครัวมาทำเมนูง่ายๆนะคะ ก็คือเมนูข้าวผัดนะคะ วันนี้เป็นเมนูข้าวผัด ง่ายๆสำหรับเพื่อจะเตรียมให้น้องไปมหาลัย ให้ทานข้าวก่อนไปมหาลัย นะคะ ไปเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็ไปดูวัตถุดิบในการใช้ในวันนี้เนาะมีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะมีข้าวหอมเนาะข้าวหอมเก่าเนี่ยเราหุงเสร็จแล้วเนี่ย มันก็ร้อนๆเราก็เอาไป แช่ไว้ในช่องฟิตให้มันเย็น นะให้มันเซ็ตตัวนะคะอันนี้คือเคล็ดลับสำหรับคนที่จะทำข้าวผัดเพื่อไม่ให้ข้าวผัดเละเนาะแล้วเราก็ไม่ต้องหุงข้าวให้มันนิ่มมากเกินไปนะเราก็จะหุงข้าวให้มันที่มันเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูแล้วมันก็จะเป็นเม็ดๆอยู่นี่ค่ะประมาณนี้เห็นไหมคะ ประมาณนี้อันนี้จะเป็นข้าวหอมเก่านะคะ แล้วก็หุงให้มันเซ็ตตัวนิดนึงไม่ต้องให้มันนิ่มมากเกินไปเวลาผัดมันก็จะได้ไม่เละนะมันก็จะมีเม็ดข้าวร่วนเป็นตัวสวยค่ะ เสร็จแล้ววัตถุดิบต่อไปก็ที่จะต้องใช้ก็คือมีไข่เนาะมีไข่สัก2ฟองนะคะจริงใช้ฟองเดียวก็ได้แต่น้องก็ตัวใหญ่กินเยอะ ใช้2ฟองวันนี้เนาะนี่ ไข่ไก่นะ สดๆแล้วก็ผักเนาะก็จะมีผักเป็นกะหล่ำปีแล้วก็มีคะน้านะคะอันนี้คะน้าก็ไปแอบเก็บในสวนป้าสิริมานะคะ ค่ะไปเก็บมา แล้วก็ เนื้อสัตว์ที่เราจะใช้ในวันนี้เนาะก็มีเนื้อไก่นะคะมีเนื้อไก่มีปูมีเนื้อปูนิดนึงนะคะใส่ลงไปนะคะเนื้อปูนี่ก็เป็น เนื้อปูนึ่งที่เราทานแล้วคราวนี้มันก็จะมีช่วงกล้ามมันใหญ่ๆที่เรา ไม่ได้ทานเราก็แกะเนื้อออกมาทำข้าวผัดซะเลยนะคะแล้วก็มีกระเทียมนะคะกระเทียมนี่ก็เดี๋ยวกระเทียมไปเจียวเนาะ นี่ค่ะวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้นะคะนี่ค่ะทั้งหมดค่ะ อันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆสำหรับ มื้อเช้า ก่อนที่เขา จะไปเรียนหนังสือนะคะ ค่ะ แล้วก็ จะมีเครื่องปรุงที่เราใช้ก็มีซอสแม็กกี้นะคะ จะมีซอสแม็กกี้ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็จะมีรสดีเครื่องปรุงรสนะคะ ก็มีพริกไทยนิดหน่อยนะคะ พริกไทยค่ะ ไทยป่นค่ะ โอเค ถ้างั้นก็เพื่อนๆคะ เราก็ไปตามดูวิธีการทำผัดยังไง เพื่อไม่ให้ข้าวผัดมัน เละและไม่ให้ข้าวผัดติดกระทะไปตามดูกันได้เลยค่ะ การทำข้าวผัด ปูใส่ไข่วันนี้นะว่าจะหน้าตาออกมาเป็นยังไง นะคะ ก่อนอื่นก็มีน้ำมันไปเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อน นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะใส่ เกลือลงไปนิดนึงประมาณแค่นี้ แล้วก็เจียวกระเทียมไป แล้วเสร็จ เราก็นี่ก็เริ่มเหลืองแล้วเราก็เอา เนื้อไก่ลงไป ใส่ลงไปผัดก่อน เนื้อไก่สุกยาก เราใส่ นะคะ เนื้อไก่ลงไปผัดได้พอประมาณให้รวนให้สุกนิดนึงนะคะ ให้สุกก่อน จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปก่อน ไข่ลงไป ก็ผัดไข่ ให้เข้ากันกับเนื้อไข่ นะคะ ไข่ให้เข้ากัน นะคะแล้วก็ไข่ก็สุกพอประมาณเราก็เอาผักลงไปผัด ผักลงไปผัดนะคะ ผักเยอะเลย นะคะ ผักลงไปผัดนะคะ ทีนี้เราก็ผัดผัก ได้ ประมาณหนึ่งก็คือผัดให้ผักมันสลบนะคะให้นิ่มตัวให้มันสลบลงมานิดนึง เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ใส่เนื้อปูลงไปผัดนะคะ นี้เราใช้ไฟแรงนะเวลาเราผัด นะคะ ใส่เนื้อปู ก็จะมีความหอมของเนื้อปูนะคะ ง่ายๆเป็นเมนูสำหรับ เด็กๆที่ เวลาเช้านะคะ ตอนเช้า เวลามื้อง่ายๆอาหารจานเดียวนะคะ เห็นไหมคะ หน้าตาของผักก็ เขียวสดเพราะว่าเป็นผักที่เราปลูกด้วย ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ นะคะใส่ข้าวไป ไว้ที่ประมาณนี้ก็ใส่ข้าวแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน นะคะเห็นไหมคะ สังเกตเห็นเลยว่าข้าวเนี่ย เซ็ตตัวนะคะ ข้าวก็จะไม่ เละนะคะนะคะ ถึงเราจะบี้ลงไปมันก็ไม่เละค่ะนะคะเพราะว่าเราเอาข้าว เป็น ข้าวที่เราหุงไว้เราก็เอาไปให้เซ็ตตัวนี่เคล็ดลับนะคะ เราก็จะไม่บอกใครแต่เราจะบอกเพื่อนใน YouTube นะคะ เอาข้าวไปเซ็ตตัวค่ะ ฟรีซให้เย็นก่อนนะประมาณสัก5 หรือ 10 นาทีก็ได้นะคะเราก็ใส่กล่องแล้วไปเก็บไว้พักหนึ่งนะคะ นะคะสวยไหมคะ ค่ะจากนั้นเราก็จะปรุงแล้วนะคะเราก็จะปรุงเครื่องเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะใส่ซอสนะคะใส่ซอสหอยนางรมนะ เพื่อความอร่อยนะคะ ลงไป ไม่ต้องใส่เยอะสัก1ช้อนชาตามด้วยซอสแม็กกี้นะคะปรุงรสด้วยซอสแม็กกี้ค่ะ นะคะเยอะ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ นะ แล้วตามด้วย ผงปรุงรสดี นะ ผงปรุงรสดี นิดนึง นะ เสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทีนี้เราผัดคลุกเคล้าเนี่ยนะคะ เราก็จะตำ กระทะนิดนึงนะคะ นะคะ หอมค่ะเพื่อนๆน่าทานนะคะ นะคะเป็นเมนูง่ายๆค่ะ สามารถที่จะเอาเคล็ดลับสิ่งเหล่านี้ไปใช้ถ้าเราจะทำร้านเป็นร้านอาหารตามสั่งหรือ ใน ร้านอาหารนะคะ กินง่ายๆเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่เราจะไปทำ ข้าวผัด สวยๆงามๆบางร้านที่เราไปทาน ข้าวไม่สวยเนาะ เราก็ไม่อยากทานนะคะ นี่ สวยไหมคะเพื่อนๆร่วนซุย ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นะคะ หน้าตาของข้าวผัด เป็นข้าวผัด ไก่ ข้าวผัดใส่ปู นะคะ ค่ะ ก็ผัด ความร้อนให้มันเข้าเนื้อในเม็ดข้าวนะคะ จะหอมอร่อย เรียบร้อยนะคะเพื่อน ปิดแก๊สได้แล้วนะคะ ได้แล้ว เรียบร้อยค่ะ นะคะ ข้าวผัด ปู เสร็จแล้วเพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปของเรานะคะเสร็จแล้วนะคะในเมนูข้าวผัดไก่ ใส่ปูนะคะ เป็นเนื้อปูนะคะ ค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.